วันนี้ก็มาดูฮวงจุ้ยแถวนี้ก็ มาแวะกิน Kaya Toast นี่ ตอนแรกนึกว่านั่นไปซะแล้วนะ นี่ ยังอยู่ครับ โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปกินกันนะว่ามีอะไร โอเค เราเข้ามาครับ ผมสั่งเซต A เหมือนเดิม นู่นนะเซต A แล้วก็ชาเพิ่มแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเดือนหน้าไปเจอที่สิงคโปร์ครับนี่ Kaya Toast เดือนนี้ก็ กินที่นี่ก่อน โอเค เดี๋ยวของมาค่อยดูมาแล้วครับ ชาเราก็มาแล้วนะครับ ดูดิ นี่ครับขนมปังนี่ไข่ลวกนะนี่ในเซ็ตเขาเลยนะ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูแป๊บนึงอย่าเพิ่งแย่แล้วชา Kaya Toast เรานี่นี่นี่ ชิมชาก่อน หอม กินคู่ขนมปังครับ บัว อร่อย กิน กรอบนอกนุ่มใน ใต้เป็นสังขยาเป็นเนยนะ ตัดกับชา บอกว่าต้องทำอย่างนี้นะ เอาขนมปัง Kaya Toast เนี่ยนะ เนี่ยมาแล้วก็มาจุ่มกับไข่ลวก จุ่มอย่างนี้นะ เป็นทริค ไข่ลวกตีเลย ผมก็ไม่เคยทำกันแต่ว่าเขาเอาไข่ลวกใส่อย่างนี้ ใส่เลยขึ้นมานี่ไง แล้วก็มาน้ำเยิ้มนี่นะ มัน อร่อย มันมันหวาน โอเค ถ้าชอบก็มา ใครผ่านปั๊มบางจากก็แวะได้ Kaya Toast มีหลายสาขานะ ลองไป search ดู Ya Kun Kaya Toast โอเค มาสเตอร์สวัสดีครับ